ต้องใช้เวลา ขอโทษที่ตัวฉัน ยัดเยียดให้เธอตลอดมา ยังต่อปะ ดูขัดหูขัดตา เกะกะลูกตาเธอไปหน่อย สักอย่างนี่แหละ แต่เพราะมาก เจ็บ เดียวเดียวสักอย่างนี่แหละ ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวเจอแน่ เพลงนี้เพราะอยู่นะเพลงชื่อเพลงว่าคืนสิทธิ์ของพี่บุ๊กสุภการนะครับ อาจารย์ผมเองครับผมเข้ามาแล้วก็อุดหนุน น้ำพริกช่วยกันหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ขายมาหลายวันแล้วแล้วก็แบบ รู้สึกเหงา
200 เมตรเลี้ยวขวา
ๆช่วงนี้ไม่มี กากน้ำหนังไก่ยังไม่มีนะครับตอนนี้มีแค่ น้ำพริกกากหมูนะครับหนังไก่ ผมสั่งมาแล้วครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะทำมาผิดสูตรนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็เลย ไม่ขายดีกว่าเพราะมันไม่อร่อยนะครับแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ได้หนังไก่กรอบสีแดงไปนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนื่องจากว่า มัน ผิดพลาดนะครับเล็กน้อยที่มันเพิ่มขนาดขวดขึ้นมานะครับตรงนี้ผมก็ตรงนั้นผมก็ คือแม่ผมเป็นคนให้แม่สั่งนะครับมันก็แม่ก็สื่อสารผิดพลาดอะไรไปหมดทุกอย่างสูตรมันก็ผิดเบี้ยวไปหมดนะครับ ก็ ขอโทษคนที่ซื้อไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมชิมแล้วมันไม่อร่อยนะฮะ แล้วก็ เอาทิ้งได้เลยนะครับใครที่ไม่กินผมต้องขอโทษด้วยจริงๆครับแต่ว่ายินดีคืนเงินมาก นะครับ
หน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปทางหลวงหมายเลข 2043
ก็เอางี้ดีกว่า มันหมดไปแล้วนะครับผมต้องออกมาขอโทษด้วยเนื่องจากว่า
ร้อยเอ็ด 2027
แล้วชุดนั้นที่สั่งมานะครับเราก็เอาทิ้งไปเลยผมไม่ขายนะครับ <laughs> แล้วไม่ขายครับเอาทิ้งไปเลย
800 เมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลข2043
ไม่รักคือไม่รักมันบังคับกันไม่ได้ มันละเอียดอ่อนเกินไป เรื่องของหัวใจต้องใช้เวลา โอเค ดื้อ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 ยัดเยียดให้เธอตลอดมา ดูขัดหูขัดตา เกกาลูกตาเธอไปหน่อย บุญบั้งไฟเดือนหก คุณที่สั่งซื้อน้ำพริกนะครับ ตอนนี้ไก่กรอบหมดแล้วครับพ่อจะเปิดทำไมครับ ปิดไหนครับไลฟ์สดอยู่
100 เมตรเลี้ยวซ้าย หน้าทางตะวันตกเฉียงใอ การตลาดหมายเลข2 ทิศทางตะวันตกเฉียงเหนือ
อยากฟังค่ะเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะครับ เธอเป็นอิสระแล้ว ขอให้ ผมยังจับคีย์ไม่ได้ด้วย เธอเป็นอิสระ แล้ว โอเคจง โชคดี นั้นดูรักไม่ อย่าทอดถอนใจ จากนี้ไม่มี ยัดเยียดความรักให้เธออีกต่อไป ฉันเข้าใจ ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันเคารพสิทธิ์เธออยู่แล้ว เดี๋ยวได้ฟังครับเดี๋ยวได้ฟัง ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยแม่น ประกาศห้องมันได้ ภาพไทยขี้เดี๋ยววะ มองคีซีบ่ มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้าย ถ่ายคู่กันนี่เหรอ เออประมาณสีใช่ไหม มองไปเห็น มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน ฉัน มันมีแต่จะร้องไห้ ไม่เอาจริงยังไม่เอาจริง ดาดีดาดา ผมมีปากกิมจิ ดาดีดาดาดา สวยมาก มาเทภูมิหน่อยขอบคุณครับแล้วไปนะครับ เมื่อไร เมื่อไรเธอจะกลับมาว้าว เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ เหงาปาก เป็นหยังคืออยากฟังเพลงเหงาปากมันเป็นหยังวะ กีตาร์ทำไมมันดังโป่งๆจังวะ คือแข็งนะ รู้โอ้เสียงดังหมดเลย หมดอารมณ์ละ พอ เพลงอะไรเหรอคะ มันมีเพลง มอเตอร์ไซค์ห่างครับต่อไปนี้ ว่าจะร้องเพลงให้ฟังนะครับแบบ เสียงดังตายแมง แกเป็นมอเตอร์ไซค์ห่างหรือมอเตอร์ไซค์ห่าง นั่นแหละตามนั่นแหละ กินน้ำพริกดีกว่า สูตรเดิมอร่อยเข้มข้นต้นตำรับ ถูกต้อง ตามที่เมกต้องการ ฝันที่แปลว่าเธอเนี่ยจ้า
คนหลายเนี่ยวะ
มีคนอยู่อ่ะ
300
เหรอ
วันนี้คนน้อย ถึงบอกว่า คนเอาดังแป๊บเดียวนะเดี๋ยวก็ลงนะครับ ขายของดีกว่า สั่งแล้วขอบคุณมากครับ อยากกินซิกแพคเห็นแล้วผมได้อะไรอ่ะ จากตรงนั้น อยากติดตามกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากนะครับ ได้เยอะมากครับ กากหมูแม่โจ้ ใครที่ได้ กระปุกยาวไปนั่นคือ ที่มันทำมาผิดสูตรนะครับ ก็คือว่าแม่แกไม่รู้ ตอนทุกอย่างทุกครั้งผมจะเป็นคนสั่งการเองตลอด แต่ว่า พอผมไม่อยู่บ้านแล้วก็ แม่ก็แบบ สั่งเองอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่ามันผิดพลาดไปหมดนะครับก็ ต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วมันแข็งมากแล้วผมกินแล้วมันรสชาติมันเหมือน จะอ้วก อันนั้นมันไม่ใช่นี่ครับของจริงอยู่นี่ อร่อย นัว กินกับข้าวก็ได้ ส้มตำก็ยังดียิ่งดีเลยครับ2 กระปุก250 บาทส่งฟรีครับ ตอนนี้หนังไก่หมดอยู่นะครับถ้าเห็นนะแปลว่า ไม่ใช่นะครับ อะไรนะ รับเคมฟันไหมคืออะไรวะเคมฟัน มันแข็งมันแข็ง อันนั้นน่ะ ถ้ากลัวอ้วนก็ไม่ต้องกินนะครับ ก็กินน้ำแล้วก็นอนซะ หรือว่าใครที่ กลัวอ้วนเพราะกินน้ำพริกกากหมูก็ไม่ต้องกินนะฮะ ผมไม่ได้ ห้าม ไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินนะครับใครที่กลัวอ้วนหรือว่า มันไม่มีวิธีนะครับทำให้เรา คือว่ามันกินเอาไว้กินเล่นนะถามว่ามันไม่ได้มีประโยชน์นะฮะ ของอร่อยมันมักจะมากับความ นู่นนั่นนี่ ถ้ากลัวอ้วนก็ เดี๋ยวผมจะทำผักสดขายให้นะครับ ก็กินผักไป <laughs> ชอบคนอ้วนไหมครับก็ อ้วนนะครับแต่ว่าไม่ได้ อ้วนเป็นโอ่งนะฮะ แบบว่าเป็นอวบนาฬิกาเงี้ยนาฬิกาทรายไม่ใช่นาฬิกาบ้านนะครับ ทำผักขายเลย โอ้มีคนกดหัวใจให้เยอะจังเลย อร่อยมาก น้องเสือกินหมดไปแล้ว6กระปุกนะครับ มาลองเพลงสิ มาลองขัน โอ้ยจะเมื่อยปะนี่ หาเมียรวยๆเขาเลี้ยงนะเดี๋ยวไป บ่มาเมื่อยเฮ็ดงานงกจริงหรอ กูสิได้เงินแต่ละบาทละเบี้ย บ่แม่นธรรมดาเลยนี่เมื่อยเลยนี่เดินทางเนี่ย ขายของเลย เขาว่า เขาสิเลี้ยง เขาว่าปากเก่งไงเขาว่าผมไม่เคย เป็นช้างเท้าหลังใครมาสั่นอย่ามาทิ้งยิงกับผม ผมหาเลี้ยงตัวเองได้วันนี้กันบอก โอเค เมื่อแบบ ลดน้ำหนักก่อนแล้วสั่งจ้าจัดไปจ้า ขึ้น 4 ทุ่มครึ่งครับ แสดงว่ามีมาจีบแล้วโอ้ย ได้ไหน จะคนละเจ้าวะ มากมาย อยากกินก็สั่งเลยจ้าอยู่ในตะกร้านะครับ250ส่งฟรีก็คือ2กระปุกนะครับ ไม่ใช่กระปุกเดียวนะครับนะจ๊ะ แพ็คคู่ครับขายแพ็คคู่เด้อ ผมไม่มีแฟนกี่คน เขาไม่ถามหรอกเรื่องเนี้ย ถามไปก็ไม่บอกหรอกครับไม่รู้จะบอกทำไม นะ จริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวแหละเรื่อง แฟนเรื่องอะไรเงี้ย กินน้ำแหน่เอากลับมาดีละเป่าลงไปข้างล่างครับผมแต่วันนี้ผมไหล เมื่อยพิมพ์ มาเป็นผมมึงนะครับจังจะหูว่า มันอ่านมาท่านนะครับ ผมพยายามอ่านทุกเมนอยู่ครับ หนังไก่อร่อยนะใช่ใช่ มาอุบลวันไหน อุบล ไม่ เดือนไหนวะเดือนนี้แหละประมาณสิ้นเดือนมั้ง ตัวปลอม ผมอยากเป็นนักร้องมาก สู้ๆครับ พยายามครับ การเป็นนักร้อง ไม่มีใคร เส้นทางแบบว่า จะเดินพรมแดงเลยนะฮะนักร้องมันต้องใช้ความพยายามเยอะ แต่ถ้าเป็น นักร้องคนนี้เขาเรียกว่า นักร้อง บุญหล่นนักร้องบุญหล่นนะฮะ เอา ขอบคุณครับ ไหนดูสิ อ๋อ14บ้านแล้วว้าวโอเคทุกคนมา ช่วยกันครับผมกินจะหมดกระปุกแล้วนะครับอร่อยมาก อยากให้มาด่านขุนทดอีก ก็ดีนะครับ ที่พักก็โอเคครับ สั่งแล้วป้าต้องรักหนูนะจ้าโอเคจ้า อิหยังตำมือวะ เป็นเจ็บเสียบ รอเธอที่แสงครับยังนะ กำลังสิลดหุ่น โอ้มันบ่ตายย้อนกินคันกินน้ำพริกกากหมูแล้วมันอ้วนขึ้น10 กิโลหรือว่าขึ้นมากิโลนึง ทักมาบอกให้นะครับ นี่ ผมกินเบิดมื้อละ บ่ต่ำกว่า6กระปุก ผมก็บ่มีอิหยังเกิดขึ้นไปสร้างน้ำหนักลดอีกฮะ มันไม่เกี่ยว มันเกี่ยวอยู่ที่การกินของเจ้าตั้งแต่แรกคุณบ่เกี่ยวกันดอก กินข้าวมื้อคาบละ2จานสิมาว่าอยากผอมจั่งใด จักหน่อยก็อยากกินชาบูหมูกระทะอีก สิมาว่าให้น้ำพริกกากหมูกินแล้วอ้วน กูคือบ่อ้วนจักเทื่อสาธุกูอ้วนได้แม่จักหน่อยนี่ มีแต่คนท้วงว่าจ่อยจ่อย กินข้าวให้กว่าทหารเนาะ ให้ก็ให้เขาใส่คอกหมูแล้วผมกินข้าวอะ ตัวใหญ่ตัวน้อยลองมากินแข่งเบิ่งติล่ะคันบ่อยากกันอายโลดกินไวพร้อมนะครับแต่ว่าผมไม่อ้วน ผมก็ไม่เห็นมันอ้วนนะผมกินให้ดูเลยก็ได้ นี่ มื้อนี้เอามา10กระปุกนี่ เดี๋ยวกินกระปุกนี่ต่อพร้อมเดี๋ยวมาเบิ่งกันมื้ออื่นมันสิน้ำหนักขึ้นบ่ โอ้ถึงประโยชน์บ่มีหรอก เดี๋ยวว่ามันแซ่บ ฮะ อย่าว่ากันเด้อครับอย่าว่ากันไปสิ ล็อตหนังไก่มาใหม่หรือยังยังเลยครับกำลังจะสั่งนะครับ เพราะว่า เอามาลงแล้วก็เหมือนยังไม่มีคนซื้อนะผมก็ไม่มีเวลาไลฟ์ขายนะครับ ลงคลิปไปก็ไม่ค่อยมีคนกดมาซื้อนะครับโอ้เสียบหรือจังเลย แล้ว คำมันบ่ได้ดีจังเลยมันไปบ่รอดผมก็สิเซาขายนะครับ เพราะว่า ขาดทุนซื่อๆเฮ็ดมานี่ก็ต้นทุนแบบอย่างแพงอยู่เลย ว่ากินแก้มเราอีแซ่บแม่นแล้ว เวลาโกรธแล้วหน้าดุไหม โอ้ยบ่เคยหน้าดุหน้าหยังใส่ไผเลย ย่างไปทุบเอาซื่อเลย โอเคนะอันนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ อ้าวปิดบัดนี้ อ้าวสิแกกินอันไหม กระปุกที่สอง มื้อนี้กินเบิดสองกระปุกเลยเด้ มื้ออื่นเฮากลับมา มื้ออื่นเฮากลับมาชั่งน้ำหนักเบิ่งว่า มันอ้วนบ่ <laughs> บอกกูเนี่ยสูกินหยังมันยังดีอ้วน ทุกคนเชื่อไหมว่า เวลาผมไปเจอใครก็ช่างครับครั้ง สิ่งแรกที่เขาจะทักผมคืออะไรรู้ไหมฮะ รูปลักษณ์ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าไอ้เมก ปึ๊บ ถ้าไม่เรื่องหน้า ก็เรื่องหุ่น นี่คือมารยาท คนที่เจอกัน เขาบ่ทักว่า กินข้าวหน่อยนะก็ทักว่า ทำไมในทีวีตัวใหญ่จังอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะ ถามว่ามันส่งผลไหมต่อความมั่นใจของเรา ผมว่าไม่มีใครชอบให้คนมาทักมาท้วงนะครับว่า ตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทักเขาคืนสมมติเขาเตี้ยนะฮะผมสูง183ต่อให้ผมกินเยอะแค่ไหนผมก็ยังดูแบบไม่อ้วนมากนะ คนนั้นอาจจะสูง150กว่าๆแล้วก็ทักผมว่าทำไมในทีวีตัวเล็กจังเลย แล้วผมถ้าผมทักคืนว่าทำไมพี่เตี้ยจังฮะพี่จะโกรธไหมเอาจริง แล้ว ก็ไม่กล้าทักคืน อย่างมีมาขอถ่ายรูปเงี้ยโอ้ทำไมผอมจังอะไรเงี้ยแล้วผมทักคืนว่าทำไมพี่อ้วนจังแล้ว <laughs> รู้สึกยังไงอ่ะ ฮะ เอา นอกเรื่องไปเยอะเอาขายพริกดีกว่า รู้สึกไม่ดีหรอก เห็นท่วงกันกับท่วงกันแบบ จริงที่เมกพูดใช่ จริงไหมล่ะ เวลาตัวเองทำอ่ะตัวเองสะใจถ้าตัวเองเป็นฝ่ายโดนบ้าง ตัวเองจะร้องเรียกความเป็นธรรม ว่ากูยังจังเลยจะขึ้น ทีเองข้า ทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองอย่าโวย อ่ะ เบิดแต่น้องผู้ซื้อผู้ยังก็ได้ ผมว่าผมเหนื่อยแล้วว่ะทุกคน ผมว่ามันไม่รอดหรอก เดี๋ยวผมว่ามันจะสั่งมาล็อตสุดท้ายแล้วอันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ ว่าผมพอแค่นี้ดีกว่า ผมรู้สึกว่า มัน ขายไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เหมือนจะดีอยู่ครับแต่ว่า โอปารีสมีครับแต่ยังไม่ได้ปักราคาเลย แต่สูบบุหรี่ไหมช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับ สูบบ้าง ผมไม่ได้สั่งซื้อครับแต่ว่าผมคิดว่าอยู่ผมคิดไว้อยู่นะครับว่าคือผมเป็นคนขายคนเดียวไงครับมันไม่มีคนช่วยผมขายแล้วผมก็ต้องทำงานด้วย อะไรเยอะแยะมากมาย มันเมื่อยเลยมันบ่เมื่อย มันก็อร่อยครับถามว่ามันก็อร่อยแต่ว่ามันไม่ได้เป็น ของที่คนจะต้องมาซื้อทุกวันอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาซื้อเพราะว่าผมเป็นคนขายถ้าวันไหนผมไม่ขายก็คงไม่ซื้อ อะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่า ผมเป็นคนปากสีชมพูตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็ถ้าผมไม่ดูบุหรี่ก็คงเป็นแบบสีแดงไปเลย อันนั้นแหละครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะ อีกสักพักหนึ่งผมจะสู้ต่ออีกสักนิดนึงนะครับถ้ามันแย่จริงๆผมก็ เดี๋ยวก็คงจะ ไม่ทำดีกว่า เบื่อละ ฟันก็ไม่เข้าดี สู้ๆครับขอบคุณครับกินข้าวกับอะไรครับ โอ้กินกับหลายอย่างอยู่เด้อมื้อนี้นะ เดี๋ยวจะถึงเวลาขึ้นแล้วนะครับอีกสักพัก จะไปหากินที่ไหนก็ไม่รู้สิ จะขึ้นกันครับ ผมเป็นคนที่ถ้าไม่เอาแล้วผมไม่เอาเลยนะฮะ เหมือนอย่างผม ไม่ต่อสัญญา แบรนด์ปุยนุ่นผมก็ไม่ต่อเฉยๆเนี่ยครับ แต่คิดอยู่ ผมขี้คร้าน มันบ่เอาก็บ่เอาเลยเนี่ย พี่อายุเท่าไหร่ อายุ25ครับ ผม มาแล้วมาอีก2กระปุกแล้วว้าวโอเค มีกำลังใจแน่หน่อยไปเอามา จริง ผมมานั่งขายผมก็ว่าได้เดือดร้อนนี่ยังไง แต่ว่า มันได้เฮ็ดแล้วนะครับก็ แม่เพิ่นจะได้มีเวียกอยู่บ้านเฮ็ด เมื่อบางอยู่ปกติผมบ่ไลฟ์สดเลยก็ได้นี่ผมไม่ชอบไลฟ์สดนะครับทีนี้แม่ก็ต้องทักมาบอกผมตลอดไลฟ์สดขายของหน่อย ซุมื้อก็ผมมันห่วยไหมก็แบบเอ้า ก็บ่ไลฟ์เอง บอกวิธีเฮ็ดอยู่เดี๋ยวผมจะ สร้างช่อง TikTok ให้แกไลฟ์นะครับให้แกดูว่ามันขายยากมันเป็นของขายง่ายแต่มันเป็นของกินเนาะ เย่ทันไลฟ์แล้ว มาไลฟ์แบบนี้ผมก็ไม่ได้พูดคุยกับใครหรอกครับก็ขายแต่ของอย่างนี้แหละแล้วก็ขายเสร็จก็ต้องไปขึ้นคอนเสิร์ต แล้วแค่นั้นชีวิตมีแค่นี้ อ่านเนี่ยอ่านอยู่ มันเร็ว ก็เลยอ่านบ่ทัน 40 ปีจีบได้ไหมคะ โอ้ เจ้าคือสิหมานแท้ยาย เนาะเอื้อย 25 ปีนี่ ครบรอบหนึ่งทศวรรษ สองทศวรรษเลยเด้นี่ หมานแท้ 40 ปีสิเอาเด็กน้อย 25 ถามว่ามันก็ไปกันได้ละ ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าผมย้านเฮาตายจากกันเร็วเกินไปอะ ก็เลยลดลงมาแหน่ได้บ่ จัก 30 สามหยังจั่งซี้ 30 กว่าจั่งซี้ได้บ่ล่ะ <laughs> เพราะว่าผมย้านมันตายจากกันเร็วเกินไปเนาะ อ่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวขึ้นแล้ว สิขึ้นเวทีแล้ว อันมีคนเบิ่งอยู่หน่อยนิด เหงาหงอย ตั้งแต่มา งานวิกสองสามงานผ่านมานี่ รู้สึกว่าเจ้าของบ่ดัง รู้สึกว่าเจ้าของเป็นนักร้องเริ่มต้น คนเนี่ย บางคนบางอำเภอก็บ่ค่อยมีนะครับ มันน้อย อยากขึ้นกรุงเทพฯแล้ว คิดฮอดกรุงเทพฯแล้ว คิดฮอดสาวกรุงเทพฯนำ ฮ่าฮ่า สาวกรุงเทพฯนำ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า